สวัสดีค่ะ วิเอางาน สิบ มิลมาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นงาน สิบ มิลนะคะ ตัวยาวปีกแคบนะคะลำ สิบ มิลนะ roller นะคะมี สี่ ตัวนะสองนะคะ ฝั่งนี้สองเนาะเราจะใส่ตัวหลักนะคะ ที่ติดกับตัวส่งลูกได้หนึ่งเส้น แล้วก็ยางเสริมนะคะ ได้อีกหนึ่งเส้นนะคะ ลูกค้าสามารถหาซื้อยาง ที่เล็กกว่านี้ได้นะคะ อ่า อันนี้ไซส์ที่วิใส่ไปนะคะ เป็นไซส์ สิบสาม มิลเนาะ รอบนอก สิบสาม มิล รูใน สี่ มิลนะคะ ถ้าใครดึงไม่ไหวเนาะ ก็เปลี่ยนยางเองได้เลย แต่อันเนี้ยไซส์ค่อนข้างใช้ได้นะ ตัวยาวนะคะ ราคานะคะ ราคาโอน ราคาโอนนะคะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าโอนก็คือการโอนก่อนส่งนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางนะคะ จะมีบวกเพิ่ม สามร้อย บาทนะ อันนี้เราก็ล้างยางมาก่อน แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวเราเลยนะคะ วิธีดึงยางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตั้งยางก็ไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่แรงของแต่ละคนด้วยนะ ใส่นะคะ วิจะ test พวกระบบ safe ระบบไกอะไรแบบนี้ให้เนาะ safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ นะคะ